สวัสดีครับพบกับรายการร้อยใจไทยร่มเย็นครับ อาชีพการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยหากย้อนเวลากลับไปเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว ถือว่าเป็นอาชีพที่ใหม่สำหรับคนไทย เพราะในสมัยนั้นไม่นิยมการบริโภคนมโค กอบกับคนไทยมีความเชื่อว่าโคนมเป็นสัตว์เมืองหนาว ไม่สามารถนำมาเลี้ยงในประเทศไทยได้ แต่ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงได้ก่อเกิดอาชีพโคนมพระราชทาน และฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กขึ้นครับณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เพื่อดำเนินงานด้านการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เสด็จประพาสประเทศเดนมาร์ก ครานั้นได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรฟาร์มปศุสัตว์ และทรงสนพระทัยการเลี้ยงโคนมชาวเดนมาร์กเป็นอย่างมาก โดยทรงเล็งเห็นว่าอาชีพการเลี้ยงโคนมจะช่วยให้ชาวไทยได้บริโภคอาหารที่มีคุณค่า ทั้งยังช่วยให้เกษตรกรไทยได้มีอาชีพที่มั่นคง และเป็นหลักแหล่ง ไม่ต้องบุกรุกทำไร่เลื่อนลอยอีกต่อไป และนี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ว่าด้วยความร่วมมือด้านวิชาการ การเลี้ยงโคนมระหว่างประเทศไทยและประเทศเดนมาร์ก โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ การสำรวจและการพัฒนาพื้นที่ร่วมกัน ระหว่างเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย และผู้เชี่ยวชาญจากประเทศเดนมาร์กพบว่า อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมีความเหมาะสมมากที่สุดในการดำเนินกิจการฟาร์มโคนมแห่งแรกของประเทศไทย เพราะมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี และมีการคมนาคมสะดวก อันเนื่องมาจากมีถนนมิตรภาพตัดผ่าน จึงได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารฟาร์ม หนึ่งเก้าหกสอง ขึ้น เพื่อใช้เป็นฟาร์มตัวอย่างในการเลี้ยงโคนมในประเทศไทย จวบจนในวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระเจ้าเฟเดริกที่ เก้า แห่งประเทศเดนมาร์ก ได้พระราชทานเกียรติอันสูงสุด โดยการเสด็จมาเป็นองค์ประธานเปิดฟาร์มโคนม และศูนย์ฝึกอบรมการเลี้ยงโคนมไทยเดนมาร์กอย่างเป็นทางการ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ รัฐบาลไทยได้โอนกิจการเพื่อมาจัดตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้ชื่อ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรือ อสค เพื่อทำหน้าที่เป็นองค์กรกลางของรัฐ เพื่อช่วยสืบสานและธำรงอาชีพการเลี้ยงโคนมพระราชทาน ให้ยืนหยัดอยู่คู่เกษตรกรและสังคมไทย ตลอดจนทำหน้าที่ดูแลและบริหารจัดการน้ำนมดิบทั้งระบบของประเทศ พัฒนาระบบการผลิต การตลาดผลิตภัณฑ์นม และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม รวมถึงการจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาอุตสาหกรรมโคนม ให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเพื่อเป็นการรำลึกการก่อกำเนิดอาชีพโคนมพระราชทาน รัฐบาลจึงได้กำหนดให้ทุกวันที่ สิบเจ็ด มกราคมของทุกปีเป็นวันโคนมแห่งชาติครับ ในครั้งหน้าทางรายการจะพาไปรู้จักกับเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพการเลี้ยงโคนมพระราชทานรุ่นแรกที่ได้รับพระราชทานโคนมและที่ดินจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พบกับรายการร้อยใจไทยร่มเย็นได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ